สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่า ในเรื่องของความรักชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะดูความรักของคนโสด ความรักของคนที่มีคนคุย และก็ความรักของคนที่มีคู่ชาวราศีพิจิกนะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้าง ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า ราศีพิจิกเป็นอย่างไร ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะหยิบไพ่แทนคนเกิดราศีพิจิกค่ะ มาดูคนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดราศีพิจิกค่ะ ไพ่ใบแรก ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ คนโสดถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีนะคะ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือเหรียญนะคะ มีคนเข้ามาคุยมาพูดมาหาคุณไหมมีค่ะ แต่คุณรู้สึกว่า คุณกำลังเลือก คุณกำลังมองอยู่ ก็มองมองอยู่ แต่ถามว่าโอเคไหม มันเหมือนเป็นตัวเลือก เขาก็เข้ามาเป็นตัวเลือกให้คุณ หรือคุณอาจจะเป็นตัวเลือกเขาก็ได้ อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ มีคนเข้ามาหาคุณนะคะ อ่า เป็นอัศวินนี่แหละ <laughs> อัศวิน เป็นหนุ่ม อ่ะ นะคะ อาจจะเป็นหนุ่มหน้าตาดี มีเงินนะคะ คุณก็มองดูอยู่ แต่คุณก็รู้สึกว่า ก็ยังสามารถที่จะเลือกได้อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เพราะได้ไพ่เจ็ด เจ็ดเหรียญเข้ามา มันเป็นช่วง ช่วงที่คุณจะต้องใช้ ใช้โอกาส ใช้ตัวเลือก ใช้การเลือกนะคะ คุณมีโอกาสในการเลือก ฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร เพราะว่าก็ต้องดูดีๆในคนที่เข้ามาหานะคะ สำหรับอันนี้คือคนโสดนะ <laughs> คุณ คุณไม่ ไม่มองดูอย่างเดียว คุณก็ต้องคิดด้วยว่าคนนี้เข้ากับคุณได้ไหมนะคะ มาดูซิไพ่นางฟ้าบอกว่าอย่างไร ไพ่นางฟ้าบอกว่า อืม ไพ่บอกว่าเขาเป็นเนื้อคู่คุณน่ะ นะคะ เขาเป็นเนื้อคู่คุณนั่นแหละนะคะ เป็น soulmate นะคะ soulmate ของคุณเลย เป็นคนที่ใช่ของคุณนะ คนที่เข้ามาณตอนนี้นะคะ เป็นคนที่ใช่ของคุณนะ เป็นคน เป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาบอกว่า อืม ให้คุณ ใช้จิตวิญญาณ ใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ในการที่จะดูในการที่จะคบนะคะ เพราะบอกบอกว่าก็ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูว่าใช่เนื้อคู่คุณจริงๆไหม ที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าอย่าใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ ก็คือมีอะไรก็พูดความจริงนะคะ พูดความจริงเลยก็บอก เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ณตอนนี้คือใส่หน้ากากเข้าหากันอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ การใส่หน้ากากไม่ใช่บอกว่า อ่า โกหกหลอกลวงนะ บางคนอาจจะเฟก บางคนอาจจะแบบ อ่า ช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้สื่อโซเชียลมันเยอะเนาะ สื่อโซเชียลเยอะแล้วทีนี้อาจจะทำให้แบบ ทำให้ตัวให้ดู ดูดีอ่ะ อ่า นะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณลองใช้ใจในการคบนะคะ ในการคบ ในการพูด ในการคุยนะคะ ไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ แล้วคุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณ โอเคไหมคะ คนโสด ผ่าน <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่มีสถานะแค่คนคุยนะคะ คนที่มีสถานะแค่คนคุยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนคุยนี่บางคนเป็นแค่คนคุยอาจจะยังไม่ชัดเจน อยากรู้ว่ามันเป็นจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ คุยต่อได้ไหม หรือว่า ควรจะยุติ <laughs> นะคะ ยุติความสัมพันธ์ มาดูกันก่อน สำหรับท่านที่มีคนคุยนะคะ ช่วงนี้คุณได้ไพ่ เด็กถือถ้วยค่ะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วย ได้ไพ่ The Tower ท่านที่มีคนคุยนะ ได้ไพ่สองดาบ อืม ทำไมไม่ค่อยโอเลยล่ะ แล้วก็ได้ไพ่ อ่า Hermit นะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุย ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองและเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ คนที่คุยอยู่คุณไม่ค่อยโอเคอ่ะ คุณเหมือนว่าทะเลาะกันบ่อยนะคะ มีปัญหากันบ่อย อ่า อาจจะพูดคุยแล้วไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็มีการมีปากมีเสียงกันบ่อยนะคะ มีปัญหากันบ่อย มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยนะคะ ได้ไพ่ Hermit เข้ามา ไพ่ Hermit บอกว่าคุณต้องตั้งสตินะคะ ต้องมีสติให้มากๆ มีสติให้เยอะในการคบในการคุยในการพูดนะคะ แล้วก็ถ้าได้ไพ่ Hermit เข้ามาน่ะ เหมือนว่าคุณน่ะอาจจะแต่งงานช้านะ เอามาดูคู่ของคุณก่อนเขาเป็นอย่างไร ไพ่ใบนี้ออกมาละ ขอแล้วกัน คู่ของคุณช่วงนี้เขาได้ไพ่เก้าเหรียญนะ จริงๆคู่ของคุณเขาเป็นคน คู่ของคุณเขาเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง เขาเป็นคนสวยๆหล่อๆเชิดๆเลิศๆ <laughs> นะคะ ชอบแต่งตัว ชอบใช้เงินแก้ปัญหา หรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ เขาไม่ได้ได้ไพ่ควีนถือไม้เท้า เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการงาน มีความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน อ่า แล้วเขาเป็นคน อืม เขาเป็นคนมีฐานะ ได้ควีนถือ ได้ควีนถือเหรียญด้วยนะคะ <coughs> และไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ถ้วยหนึ่งถ้วย แต่ก็ อืม เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่นะ นะคะ อืม ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่เจ็ดถ้วย แปดถ้วย แปดถ้วยอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ เนาะ เพราะว่าไพ่แปดถ้วยเหมือนกับว่า มีใครบางคนในสองคนนี้แหละนะคะ อ่า รู้สึกว่าคิดถึงแต่เรื่องเก่า ยังรู้สึกเศร้า ยังรู้สึกเศร้ากับเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ เรื่องที่มันผ่านมาแล้ว เรื่องที่มันไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ เรื่องในอดีตที่ผ่านมานะคะ คิดถึงแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องในอดีตที่ผ่านมา คุณบางคนอาจจะกลัว กลัวการเริ่มต้น กลัวการ อืม มีชีวิตคู่นะคะ ราศีพิจิกนะ อ่ะ เดี๋ยวดูว่าไพ่บอกว่าอย่างไร เขาบอกว่า อืม ว้าว โอเค อ่ะ ไพ่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้ว <laughs> อ่า getting to know each other เขาบอกคุณต้องเรียนรู้ คุณต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันอ่ะ อ่า เรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิตคู่ เรียนรู้ อ่า เรื่องหลายๆเรื่องนะคะ ที่มัน มันจะทำให้ชีวิตของคู่ของคุณไปต่อได้นะคะ อ่า ต้องเรียนรู้และที่สำคัญนะ เรียนรู้ไม่พอคุณต้องรู้สึกคิดบวก คุณต้อง positive thinking นะ คุณต้องคิดบวก คิดบวกในเรื่องของความรัก คิดบวกในเรื่องของการมีชีวิตคู่ บางทีสิ่งที่ผ่านมา มัน มันไม่ได้เป็นตัวการันตีว่า เฮ้ย คุณจะล้มเหลวตลอดไปนะคะ อืม แต่ว่าช่วงจังหวะนั้นคุณอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่ เขาอาจจะไม่ใช่สำหรับคุณ คุณอาจจะไม่ใช่สำหรับเขานะคะ ตอนนี้ไพ่เลยบอกคุณว่าคุณจะต้องรู้จักคิดบวกนะคะ คิดบวกเยอะๆ แล้วก็ อ่า เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้โอกาสนะคะ เรียนรู้ไม่พอคุณจะต้องให้โอกาส เพราะว่า เพราะว่าให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ให้โอกาสเขาให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะ ที่สำคัญคุณต้องรู้จักให้โอกาสนะคะ โอเค อันนี้คือสำหรับคนที่มีคนคุยนะ ต้องรู้จักให้โอกาสเขาให้โอกาสตัวเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ คนที่มีคู่แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่ชาวราศีพิจิกนะคะ <laughs> ขออภัย เจ้าตัวเล็กมันดื้อ <laughs> อ่ะ อ่ะหนู อืม อ่ะมาดูคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ชาวราศีพิจิกนะ คนที่มีคู่ชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่หกไม้เท้าค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้คุณแฮปปี้ในเรื่องของการทำงานมากนะคะ คุณแฮปปี้ในเรื่องของการทำงาน งานนำมาซึ่งเงิน แฮปปี้ในเรื่องของการเงิน การทำงานและก็มีความสุขนะคะ ช่วงนี้ความรักคุณมีความสุขมากนะคะ ความสุข ได้ไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมานะคะ คุณก็มีการต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมา ขออภัย สำหรับคู่ของคุณ คู่ของคุณเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นความมีมีความเด็ดเดี่ยวนะคะ และเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ได้ไพ่เก้าเหรียญเข้ามา คู่ของคุณนะ สำหรับท่านที่มีคู่นะ อืม ได้ไพ่แปดไม้เท้า มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยนะคะ การงานของพวกคุณ ได้ไพ่เดอะซันค่ะ โอเค คุณอาจจะมีลูกก็ได้นะคะ นะ สำหรับใครที่คาดหวังจะมีลูกนะคะ มีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรได้นะคะ นะ แล้วก็ได้ไพ่หกดาบ <coughs> ปัญหา ขอปัญหาอุปสรรคอะไรที่เข้ามานะคะ คุณก็จะผ่านมันไปได้ หกดาบ รอเวลานิดนึงนะคะ เออ นะคะ ท่านใดที่ต้องการมีบุตร มีโอกาสมีบุตรนะคะ แต่บางทีต้องรอเวลานิดนึงนะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้มีอะไรก็เปิดใจคุยกันกับคู่ของคุณนะคะ ทำให้มันเหมือน ทำให้มันมีความสุขนะคะ เปิดใจคุยกันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแฮปปี้นะคะ อันนี้คือ ความรักของชาวราศีพิจิกถามว่าดีไหมดีค่ะนะคะสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีและก็มีความสุขสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ